เดี๋ยวผมแกะให้ เดี๋ยวป้อนพร้อม
แม่นบ่
เดี๋ยวบาด เดี๋ยว อันนั้นต้มหางไว้อยู่
โอ้ย นี่นะ เขาก็น้ำราดเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Aun bannok คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่
สวัสดีครับ
บ่าวแท็บเฮ็ดอิหยังมื้อนี้
หนูครับ
นี่
เขานั่น
เฮ็ดหยังก่อน เฮ็ดหยังกินนี่ คั่วหรือหยังก่อน
เปียก ซา ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดหนูพี่น้อง
ผัดเผ็ดหนูครับ
เอา หนูนา เรือเป็นโตโซ่เนาะมันเนาะ
แม่น ฟักมาหั่น คั่วแล้วมาหั่น
เชฟเปียกมาแต่ไกล มาแต่หลังมออุบล บ้านเกิดเฮาเองเนาะ เปียกนี่ก็สิบอกในที่ไปที่มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เล่นนำกันแต่น้อยเนาะ กับบ่าวแท็บสามคน สามสิงห์
ล้างบ่
โอ้ ผัดแต่ว่าแบบมีน้ำบ่
อันนี้รวน
โอ้ โอ้ นี่รวน อันนี้สูตรเชฟเปียกมื้อนี้ บ่าวแท็บเป็นคนคั่ว ชึบ เด็ดหยังกะเพรา
กะเพราไว้ เชฟเปียกสิผัดมื้อนี้ เอาคือใส่น้ำเพื่อน
เปียกมันมารวนก่อนว่าซั่น
โอ้
รวนก่อนว่าซั่น
ว่าสิต้มที่ใส่น้ำ
โอ้ รวน โอ้ ตัวนี้ว่าเครื่องผัด
เครื่อง
มันดีอยู่หั่นนะ มันดีอยู่หั่นด้วย นี่เฮาก็อยู่บ้านนาส่งนั่นเองนะพี่น้องเนาะ
หอยโขดอยู่อะ
รวนบ่บัดนี้
สูตรใหม่มีน้ำซุปพร้อมไหม
โอ้ มีน้ำซุปสดพร้อม สูตรได้อีก สูตรใหม่ มึงพี่น้องครับ มีน้ำซุปพร้อมมัน
มีหอดน้ำซุป
สูตรเปียกหลังมออุบล
สูตรหลังมอ
สามคนมาพอกันฮะ
สามสิงห์ขนอนรำ
เล่นนำกันมาแต่น้อย อุ้ย เดี๋ยวละ
บ่อยากเล่นนำเลยแหละ แต่ว่ามันจำใจต้องเล่นก็เลยคบเนาะเปียกเนาะ
ก็บ่ฮู้ดอก
เออ
แต่ฮู้คู่มื้อก็บ่เล่นนำหรอกครับ
เออ เออ
ว่าแล้วบ่ให้ยาง บ่ให้อันนั้นแน่ บ่ให้ดีดลูกแก้วแน่ตะกี้
เออ บ่ให้
มาแล้วเนาะ
บ่ให้ดีดนำเลยเนาะ
แก้วนำ
บ่ให้เตะวะนำอีก
เป่าครบ เป่าครบเด้ตอนนั้น ยางเต็มเป่า
น้ำลาย น้ำลายเต็มหน้าอยู่ เต็มหน้าหมู่อยู่
เปียก เปียกผีฮอด <laughs> ยางเด้
ใส่ยางในสมัยแต่ก่อนเนาะ
ลูกแก้วนั่น ลูกแก้วเต็ม
บ่าวเปียก เบิ่งสูตรบ่าวเปียกเด้อพี่น้อง
โอ้ หนูใหญ่
หนูเอาคั่วเรียบร้อยเนาะ เป็น
ด้วน
เอาล้วนซะก่อนล้วนจะเฮ็ดจั่งใดต่อบอกพี่น้องติล่ะ
ด้วนแล้วก็สิผัดครับ
ฮะ
ด้วนแล้วก็สิพัด
อันนี้มันต้มได้นี่ด้วน
มันไปต้มหนู
โอ๊
ด้วนด้วน
โอ้แต่เอาเครื่องผัดใส่หน่อยหนึ่ง
นี่นี่ล่ะ
นี่ดาราไอ้นี่ เด็ดกะเพราเป็นเด็ดกะเพราเออเดี๋ยวเอาหัวมาซับเป็นหมูมัวนี่ครับ
นอนเย็นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ นี่เขาอยู่บ้านนะส่งเรียกพี่น้องแล้วนี่
สวัสดีครับ
พากันเสียเปียกก่อน เสียเปียกเพิ่น
เสียเพียงมาแต่ไกลมือ
ต้มหนูบาด
มันมาแตะไกล
อันพวกกันโมโหหนีไม่ต้องพูด
เป็นสูตรทางลับ
นึกได้กะ
ลุกไรดิ ไอ้พวกโมโหจัก
ไม่ใช่เหรอแล้วคุณสาวอีกเหรอ
ตาแย่ครับ
เอาพี่มาพี่มาตากข้างนอกพี่
เบาหลีก็บ่สอดว่าเบาหลี
เบาหลีไปใส่บุญนี่ท้าผู้สาวประจัก
สาวจ้าคนมีผู้สาวเนาะ
เออ
อยากไหม
เฮ็ดแนวต่อนี่ ล้วนแล้วบ่
แล้วแซ่ไปจักข้าวครับ จังจะไปพัด
เออ บ่าวเปียกเพิ่นล้วนเนาะพี่น้องล้วนหนู จะเอาไปผัดบ่ มาแทบโซ่เอิ้นหายังบ่หั่นนี่
กระทะเดี๋ยวจะเอาไปล้าง
โอ้ เฮ็ดซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือพี่น้อง
โอ้ถอดทิ้งไว้
อันบ้านนอก อันบ้านนอกกำลังยำหมกม่วง <laughs> เรียกมาถ่าย เพิ่นคนเนาะ ตอนนี้สู่ขั้นตอน เอาหยังเอาน้ำมันมันบ่ กรองเอาแต่ตอนมันเนาะ มาพี่น้องเดี๋ยวถามมึงตอนผัดเนาะมันนี่เป็นจังได เอาแล้วบ่นี่
โอ้ยเปล่าอย่างนี้
เนาะยกไฟนะครับ โทษครับ เอาแล้ว สุดเบาเปียก เวลาผัดเด้อพี่น้อง โอ้ตัวนี้ให้มันเสด็จน้ำซะก่อนมา ตัวเฮาลวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เสียบเปียก
สูตรไม่แต่พัดเลยเนาะส่งไปด่วนเลยเนาะ
เนี่ย
สูตรคัก
ซาใส่หล่น
แต่พัดเลยเคียงมันสิไหมก่อนสุก
เนี่ย
นี่ เอ๊ะ
ข้อความ
โอ้ย ตามอีกแล้ว
เขาบอกแล้ว
นี่คือสูตรครับ
เดี๋ยวหอม
อืม
ก็ยังพัด
เออ
ก็ยังพัดกะเพราอันนี้
เป็นตะหอมเนาะ
ผัดกะเพรากะเพรา
เวลาผัดได้ไป
กันบอยบ่ผ่านเลยเขามันจะไปกันเลย
เครื่องบ่าวเปียกผัดได้ตำอย่างละเอียดเลย
เอาเดี๋ยวเนียนครับ
ต้องวิธีวิถันเลย
มันเป็นสูตร นี่ ให้กำลังใจ
กินหาซิมพี่น้อง
อยู่ถาซิมพี่น้อง
โอ้ย
เออโอ้ย
ไอ้ครับ
เอออย่าก้มอย่า
ตามตะบองเก่า
ห้อย
ก้มอย่าก้มอย่าก้ม
ไม่จะส่งฮักเด้อ
โอ้คลิปนี้ลงทุนหลายให้พี่น้องตามหลายเทื่อเลย
ไม่เป็นยังอยู่เลย
นี่คือใหม่เนาะ
โอ้ไม่ จะส่งฮัก
ฮักที่เปลี่ยนคนใหม่แล้วก่อน
นี่แล้วนี่แหละปัญหา
โอ้มองว่าสิอุกไปไหนแล้ว
ยังหอมแล้วครับ มีเรื่อง
เอาว่า
ลงไปแบบนี้
ไปเทน้ำล้างออกได้
ก็เอาน้ำโคกอยู่บ่ เกียบนะจะใส่น้ำบ่
บ่ เขาผัดแห้ง
พัดเอง
มันเป็นแซ่บเลย
ก็จะหอม
หอมก็หอมบาน
หอมห่วยๆเลย
เจ้าพ่อเพิ่นนั่งตำเอาตำเอาก็เครื่อง จนให้ละเอียดเบิดเนาะ
ไอ้กรอบมันคือขาวปะ จริงๆเป็นสีแดงแจ้วเลย
ต้มมะเดียง
มันเผ็ดบ่วู้พริกสดเป็นใส่ละตั้งแต่เป็น แซ่บคือเก่าล่ะ เสียบมาแต่ไกล แต่นั่นก็แซ่บ
สูตรได้เบียร์สูตรผัดแห้งบ่
แม่น
เสียบปากมาดิเพิ่นนี่
ผัดเคือยังกับผัดคั่วกลิ้งเนาะพี่น้องเนาะผัดแห้งๆเนาะ
พวกกิ้ง
คั่วกลิ้งหนู
พวกกิ้งพี่น้องมามาพี่น้องโอ้ย คือหอมจัง
คั่วกลิ้งอำเภอวาริน ใส่น้ำซุปน้อยนึง
แล้วน้ำ
สิเบิ่ง
โอ้แซ่บแซ่บ
เป็นอะไร
เรื่องเว้ย
ขาดเดือนยัง
ครับ
ขาดได้ยัง
ขาดยัง
คิดยังบอกกับใส่ผงชูรสเป็นบ่
อ่ะ
หอยของเดิม
เอายัง
มันหนวก
คิดยังบอกกับใส่ผงชูรสบ่
บุญหวก น่าเป็นปลาอยู่เด้
มันหนวก
ใส่ซิมเนี่ยตักป่อนแน่นะ
มันหนวก
มาบอกว่าเรื่องปลาที่เหลามันจางเรื่องพอ
เออบ่นัว น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง คากแบบพี่น้อง ใส่กับพ่อบ้านนี่ แต่พี่น้องไปเจอกันตอนกินเลย ถ้าได้กับพ่อเลยอยู่บ่เนี่ย
แม่น
เอาใส่ก่อนสัน
เอาผมคือหาเนี่ย
ผัดดูแห้งๆนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเล็กกรอบมันอยากออกขาวๆแน่เนาะใส่หมดผมใส่หมดกลางคืนพี่น้องมันก็เลยเป็นขาวๆ
มันของแท้ที่
ของแทนแดงจึงครึ่ง
เรียบร้อย
อืม เอ้ย
ซื้อไปเพื่อซื้อไปเพื่อ
ไปไม่เอาไอ้บ้า ไอ้กล่องคือขาวเลยวะ นี่ เอ้ย ผัดหนูขี้เมาเอ้ยเป็นหนูไอ้ผัดหนูไอ้ คล้ายๆผัดนี่กับขัวกิ้งเนาะพี่น้อง นี่
หัวกิ่งหัวกิ่ง
ขัวกิ้งเอาว่าแทบเสียบเบิ่ง ข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้อง
พอดีจ้ะ
เอามาดู
เอามาดูเลยบ่ แซ่บแซ่บ
ยังมาดู
ต้องเขาหน่อย
มื้อหน้าก็เปิดเมนูใหม่บัด
เปิดเมนูใหม่เอามื้อหน้า
มื้อหน้าก็หา ย่างก้อย ย่างก้อยบัด อยากกินย่างก้อย มื้อหน้ามาวันเสาร์ยามแลงมาโลดจัดให้
มันก็เด็ดเนาะ
โอ้ย บ่คือว่าสิเบิดเบิดเซเนี่ย
พริกบ่ถึงอยู่
บ่พริกแห้งมันไหนวะ
เผ็ดอยู่เลย นี่บ้ากินหางนี่ เอาหาง
หาง เอาหน้าแต่เอากล้วยมาให้แก้มนำ ใครกินแก้ม
เอ้าไอ้น้องเรียกกันเนี่ยเอาว่าจะนี่เอาหาง
ตีกันอะไรตั้งพี่ โอ้ไปคู่ปั๊บกันมันวะ แทบกับบาเดี๋ยวคู่ปั๊บกันนะ
แบบหมักหางก่อน กินกินกินหาง
เอาวะ
ก็ยังเท่าหาหางเนี่ย
เออ
ก็หาแต่หางหนู
เออ
มันคนย่างคนหาแต่หางหนูเลย
เออ
เรียกมันเนาะ
เอาเห็นเหรอเห็น
เอาบาทให้ซิมนำเนี่ย เออ
เดี๋ยวไอ้จงไปแล้วหางหนู
อามันออกกิน
มือกล้องล่ะ
รสคำเดียว
ซิมกัน เอ็ดตากินไปหน่อยใครจะเข่า
แซ่บ โอ้ ขอทานเนาะ
ขออภัยเด้อ ไผบ่กินหนูเนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากอะ คนอีสานประมาณ 90% ไม่กินหนู
99 ซะ
99 เนาะ
หนูนาพี่น้อง หนูนามันหนูเลี้ยงเด้อ
หนูนานะพี่น้องนะ มันว่าหนูเลี้ยง
ปวดมือแท้ครับ เฮียนคัก เฮียนนี่แฮกปวดปวด
เออ
อู้
อันนี้แก้วข้าวพี่น้อง
วาย น้ำลาเล่ง
แล้ว
บักม่วงกับแซ่บคือกันนะครับเด้อ
นี่บักม่วง
เอากินของม่วง
เนาะ
สูตร สูตร สูตร
อีก
สูตรที่หาที่หา
เขาก็ม่วงพี่น้อง
เออ ไอ้แท้บ่เป็นเนาะเนี่ย กินบ่เป็นหน่อยแท้
แม่น
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าโบราณครับว่ากินปีโป้กับบักม่วงเลยเนาะ
อ๋อ
เออเอาไอ้เดี๋ยวผมแกะให้เดี๋ยวป้อนพร้อม
แม่นบ่
เดี๋ยวบาทเดี๋ยวอันนั้นจมหางไว้อยู่
กินที่บ่ ของหวานๆน่ะ
โอ้ยนี่นะเขาก็น้ำลาเรื่องแห้งไงนี่
เอากล้วยแก้มเราเนี่ย
อืม
ไม่ด้วย
เออนั่นแหละเทียบแล้วมักแห้งนะครับกวน
อาหารหวาน
กินโซ่ที่ไหนกินโซ่เนี่ย
เออนี่เปลี่ยนแดงนะเปลี่ยนแดงนะ
ไปพี่น้องคลิปนี้เท่าไหร่ซ้ำไปแล้วพี่น้องคลิปไหนพอกันไหมเนาะไม่ได้ฝากกันก็มาแก้เป็นน้องกันเด้อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดีครับผม
ซ้ายก่อนซ้ายขวาเออ
ผัดเผ็ดหนู